ทิวเกมเมอร์กับโปแต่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 สวัสดีครับผมชื่อพี่ทิวครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Super Sus นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็เพราะว่าผมจะมาเล่น เป็นตัวอะไรก็ได้แต่ว่าผมต้องปลอมตัวหน่อยไม่ทั้งนั้นก็จำชื่อผมได้หรือจำเสียงผมได้ ต้องเปลี่ยนชุดก่อน ขั้นแรกผมจะเป็นตัวนี้ เนี่ยตัวเล็ก แต่ต้องเปลี่ยนชุดก่อน surfboard แล้วก็แว่น ซันต้าเอาไม่เอา เอาเขี่ยสูบบุหรี่ หมวก หัว หมวกปิดหัวโล้น เอาอะไร เอาอะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้ เอาใบไม้กว่า ไข่ดาว ไม่ แล้วก็แว่นตาอัน ได้แล้วแค่นี้แหละ ก็ไปกันเลย ผมจะเล่นโหมดนี้ที่มันมีผีปอบ ขอให้ได้ผีปอบเถอะสาธุ อุ้ยลืมปิดชื่อว่ะชิบหายแล้ว
อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะคลองใจ
อุ้ยลืมเปลี่ยนชื่อชิบหายแล้ว ลืมเปลี่ยนชื่อ โอเคเปลี่ยนชื่อ ซาลาเปา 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 สะ เอาอะไร ซูเปอร์แมนดีไหม ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนแล้วกัน เอาซูเปอร์แมนกัน โอเคพิมพ์แล้ว <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ ทำไมครับ
ดูสิผมน่ารักจะตายอ่ะ
เอาอะไร
เหยื่อที่ดีที่สุดไม่ใช่เหยื่อ
ไอ้เหี้ยกับดักก็ได้ เหี้ยกับดัก
เฮ้ยสวัสดี สวัสดีครับ อยู่ไหนครับผมจะเป็นประเด็นนะ
<coughs>
ฮัลโหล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  เฮ้ยปวดฉี่จังเลยเมื่อกี้ตรงนี้กว่า เจอที่ไหนครับ
เป็นครับสีเขียวเป็นไอสีมิ้นท์น่ะเป็น
เจอที่ไหนครับเจอที่ไหนครับ
เราเห็นสีมิ้นท์เว้ย
เจอที่ไหนครับ คุณเจอที่ไหนครับผมเป็นเลยซุปเปอร์แมนนะครับ
สีมิ้นท์
สวัสดีครับผมชื่อซุปเปอร์แมนนะครับ
ไปกับสีเขียว
ตามเป็นมันฆ่าต่อหน้าเราเลย
เว้ย
โอเคครับเดี๋ยวผมโหวตฟัน
สีฟ้ามันอาจจะเป็นโจ๊กก็ได้นะเพราะเมื่อกี้ผมเป็นเขาโดดโซ่
เอาสีออกขาวฟันออก
สีแดงเขาดูดิมันพูดอะไร
สีฟ้ามันเป็นโจ๊กสีฟ้าเป็นโจ๊ก
เอาไฟ สีน้ำเงิน
สีฟ้ามันเป็นโจ๊ก
ด้วยกัน สีชมพูไอ้เหี้ย
สีฟ้ามันเป็นโจ๊กครับ
เอา
ก็บอกว่าสีฟ้ามันเป็นโจ๊ก
<laughs>
ตอนที่ท้าย
เปลี่ยน
เดี๋ยวเสียงลง
สีฟ้ามันเป็นโจ๊กครับ ฮัลโหลสีฟ้าเป็นโจ๊กครับ สีส้มจะโหวตทำไมครับผมโหวตได้ครับ
เร็วเร็วเร็ว จำเสียงไม่ได้แม่งกูด
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ผมเจอเป็นกระเป๋า
แอม
รอเล่นรอเล่น ไม่มี
ไม่มีไม่มี
โอ้โห โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเลยครับอยู่กับก้อนขี้เลยโอ้โหตัวหน้าต่อตาเลย
อะไร ไม่ไหวแล้ว อะไรแล้วอะไรครับ เป็นกับดักครับ ไม่พูดอะไรเลยครับ
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวตนเอง ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย